แน่นอนครับ เมื่อพบกับช่วง appreview และพบกับคุณ mobilebomb นั่นเองนะครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีคร
ครับ สวัสดี
ับ
วันนี้คุณเป็นชุดสีชมพูเป็น
ครับ สีชมพูครับ
น่า
สดใสวัยรุ่นมาก
หวานแหววนิดนึงครับ
นะครับ
มีอะไรอัปเดตกันบ้างกับแอปพลิเคชันครับสัปดาห์นี้
วันนี้ อัปเดตนะครับสำหรับวันนี้อัปเดตแรกเลยนะครับ ไปดูกันเลยนี่คุณแก่หยิบขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
เป็นแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ เป็นอุปกรณ์
แอปพลิเคชันเป็นซอฟต์แวร์นะ
ใช่
ผมกำลังเล่นอยู่
แต่อันนี้มีของเล่นมาด้วย
มาพร้อมกันมาของเล่นพร้อมกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเกมนะครับ
เดี๋ยวคุณแก่ทำอะไรเนี่ย
ผมกำ
<laughs> เล่นเกม
คุณหันให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ลังทำกับ
เดี๋ยว ผมบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันมันคือชื่อว่า
ครับ
Atari Arcade หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน
ครับ
Atari
อ่าครับ
สำหรับคนที่มีอายุเยอะหน่อย อาจจะ 30 ขึ้นไปนะครับ เกมสมัยก่อนที่ชื่อว่า Atari นะครับ
อ๋ออย่างนี้ผมไม่รู้จักเหรอ
มันเป็นเกมมันเป็นเกมนั่น
โอ้โห แหมเหมือนผมเลย ผมเนี่ยเป็นยุค Angry Bird
อ่าใช่ครับเกิดมาก็ยิงนกกัน
นะครับ นะ
ให้ดูนะครับ
แล้ว
ครับสำหรับ Atari Arcade เนี่ยนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่โหลดได้นะครับใน
ครับ
iOS นะครับแล้วก็สามารถซื้อตัวจอยสติ๊กเนี่ยมาเล่นได้ด้วย เกมเป็นเกม
อืม
8 บิตสมัยก่อน
ครับ
คุณโอ๋อาจจะเคยเห็นหรือเปล่า
รำลึกความหลังนิดนึง
รำลึกความหลังนิดนึง
ตู้เกมใช่ไหมคือเมื่อ
ตู้เกม
ใช่
ก่อนจะต้องหยอดเหรียญ
ครับ
ใช่
แล้วก็มีจอยสติ๊กแบบนี้กับมีปุ่มข้างๆ
ครับ ใช่
นะครับ
อืม
สมัยนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วตู้แบบนั้น
ครับ
เราก็ย้อนกลับมาซื้อได้ฮาร์ดแวร์ตัวนี้เนี่ยราคา 2,690 บาท
ครับผม
นะครับ
ผมมาพร้อม iPad เลยเหรอถูกมากเลย
สนับสนุนด้วย ไม่ใช่
<laughs> ตัวนี้ต้องซื้อต่างหากครับ
เฉพาะแท่นอย่างเดียว
ใช่ครับเฉพาะแท่นอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยชื่อว่า Atari Arcade นะครับ โหลดได้ฟรีแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีแพ็คสามารถซื้อได้เป็นแพ็คนะครับ
ครับ
มี
อ่า
มีทั้งหมด
เป็นพันเกมเลยนะ
ครับ
เยอะมากครับก็สามารถซื้อเป็นแพ็คได้
เป็นพันเกมนะครับ
แพ็คหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย10 เหรียญได้ 100 เกม
อืม
แต่ก็มีแพ็คเล็กด้วย
อืม
1 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นไม่ได้เป็นเกมใหม่เป็นเกมเก่าๆยุคนั้นใช่ไหมฮะอืมครับ
ใช่ครับดึงกลับมาให้เล่นกันนะครับก็ลองดูได้สำหรับใครที่คอเกมแนวเรโทรนะอยาก
อืม
ครับ
รำลึกหวนความหลังนะครับ
อืม
ก็ดี
แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้
ได้ครับก็ขอบคุณนิดนึงขอบคุณร้าน
ครับ
Gadget Trend นะครับผมก็เป็นร้านที่ขายของ
ครับ
Gadget เขานำมาแนะนำให้ในรายการนะครับ
ครับ
ครับ
ใครสนใจเดี๋ยวจะไปแปะลิงก์อยู่ในเว็บไซต์ของเรา
ครับ ให้เรามาทดสอบกัน
ตัวแอปพลิเคชันเกมเมื่อสักครู่นี้สมมติว่าผมไม่ได้ซื้อจอยตัวเนี้ยก็เล่นได้
ครับ
เล่นได้เล่น
ปกติ
สามารถเล่นได้ครับเล่นได้
ได้
แต่ว่าจะต้องไปกดบนจอแทน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เราไม่ได้แบบไม่ได้
จอยก็อยู่บนจอ
feeling เหมือนเมื่อก่อน
มัน ไม่ได้อารมณ์ความมันของการโยก
อ่าครับ
นะครับนะ
อ่าฮะ อ่ะ
อ่ะต่อไปเลย เราไปดูแอปเรโทรเก่าๆแล้ว
ครับ
ครับ
คราวนี้มาดูแอปใหม่ๆบ้าง ที่มันใช้สเปคของฮาร์ดแวร์สุดยอด
อืม
ตัวนี้เลยสำหรับ
ครับ
Asphalt 7 ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน7 แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้เล่นกันใน
อืม
Asphalt 6 ตัวที่ดังมาก
ครับ
นะครับ Asphalt 7 เนี่ยก็เป็นเกมแข่งรถนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวใหม่เนี่ยทำมา support จอ Retina Display บน iPad เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วเกมตัวนี้เนี่ยเรียกว่ากราฟิกสวยมากจริงๆนี่คุณแก่กำลังเปิดอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถโอ้ผมบอกราคาก่อนเลยตัวนี้ราคา
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่ง ขอผมอนุญาตวางนิดนึงนะครับ วางของก่อน ชึบ
1 เหรียญเท่านั้นเอง
30 บาท
30 บาทเท่านั้นถูกกว่าเวอร์ชันเก่ามากเลย
ครับ
ตัวนี้เนี่ย สามารถเลือกรถได้โอ้โหเยอะมากเลยครับ มีแทบทุกรุ่นเลยอย่างที่เห็นตัวนี้เป็นLamborghini นะครับ นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ DMC
อ๋อตัวนี้เป็น DMC แล้วเมื่อสักครู่เป็น DM ตัวนี้
มินิ
มีมินินะครับ
Land Rover
มี Evoque
โอ้โห เยอะมากเลยครับ
โอ้รุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ผมเล่นเลยอ่ะเล่นให้ดูเลยปื๊ด
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นพร้อมกันกับเพื่อนคุณได้ทั้งหมด 5 คนพร้อมๆกันแต่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
ครับ
คุณสามารถเล่นกับออนไลน์ได้ มันจะสุ่มนะฮะตัวเล่นออนไลน์มาให้คุณเล่นได้นะครับกราฟิกสวยจริงๆ
อืม ครับ
ต้องไปลองดูนะครับสำหรับใครที่เคยเล่น Asphalt 6 แล้วเนี่ยให้ลอง Asphalt 7 ได้เลยนะครับ กราฟิกดูดีกว่าเดิมอีกเยอะมากทีเดียวบน Retina Display นะครับใน New iPad นะครับ
ครับ เป็นเกมแข่งรถนะ
ใช่ครับผม
ครับ
เนี่ยดูโหกราฟิกแค่นี้ก็สุดยอดมากแล้วนะครับ มีพระจันทร์ด้วย
ดูอลังการมาก
เดี๋ยวลองดูตอนแข่งนิดนึง
เมื่อกี้
นี
ผมทดส่อบวิธีการขับรถตูม
เอียงเอาใช่ไหมฮะเวลาเลี้ยวนี่คือ
ต้องเอียง
ใช่ใช่
ให้เอียง
ใช่
ครับ
เครื่องเอานะครับ
นะครับฮะก็ดูค่อนข้างจะอลังการทีเดียว
ใช่ครับ ก็เป็น motion control ครับ
อ่ะ
ครับผม
นะครับไม่ฝากกัน
นะครับอ่ะสำหรับต่อไปมาดูกันเลย ช่วงนี้ช่วงที่ผมชอบที่สุดเลยครับสำหรับในรายการครับ
ครับ
ช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
รออยู่เลยนะครับ
คุณจะเอาอะไรมาฝากพวกเราอีกอ่ะ
สำหรับแอปแรกเลยผมเอาตัวนี้มาฝากครับ
ครับ
Honey is me
ครับ
คือจริงๆเนี่ยเราเอามาโชว์แล้วนะ
ในงานเมื่อวาน 12 ปีเนชั่น
ในงานเมื่อวานใช่หลาย ๆ คนชอบผมเลยอยากเอามาโชว์อีกอ่ะผมติดใจมากเลย
ขอรีรันอีกทีหนึ่งครับ
ติดใจมากเลยกับแอปพลิเคชันนี้นะครับ Honey is me เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าไงดีสำหรับหนุ่มๆ geek ทั้งหลายที่อาจจะไม่มีเวลามัวแต่ต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีเวลาออกไปหาสาวๆ
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ฟริ้งเลยนะฮะ
ก็เราสามารถมีแฟนดิจิตอลได้ครับ
คือ หมายความว่าเราไม่ต้องไปจีบจริง
นี่ครับ ไม่ต้องไปจีบครับ
ไม่ต้องไปจีบ
ๆวิธีการจีบสาวแบบยุคดิจิตอลนี่คือซื้อแอปมาเลย
เป็นกดซื้อแอปครับ จริงๆแอปตัวนี้ฟรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าสามารถซื้อเวอร์ชั่นที่จะมี
อ่า ครับ
นี่โทรหาแฟนละ
เอา
ตัวของแฟน
คุณแก่โทรหาแฟนครับ
คุณแก่โทรหาแฟน
ใช่ครับ
Just a moment.
อุ้ยแฟนคุณแก่ทำอะไรอยู่เนี่ย
I'm in the shower.
โอ้อาบน้ำ
แฟนคุณแก่อาบน้ำอยู่
นะครับ
I'm embarrassed.
ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะฮะ
I'll call you soon.
นะครับ ตัวนี้เนี่ย
ครับ
<laughs> ต้องบอกว่ามีแฟนเนี่ยนะครับ สามารถซื้อแฟน <laughs> ไม่
ซื้อแฟนเพิ่มได้
ชีวิตดูนะ
ไม่จริงๆ
ดูชีวิตดูมันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้อยู่นะ
จีบจีบจีบแฟน
ชีวิตมันดูเศร้าๆยังไงไม่รู้นะฮะ
จีบแฟน นะครับ
เนี่ยครับเหงาๆก็กดวิดีโอคอลหาแฟนได้
กดดูได้นะครับ
แล้วเราก็คุยกับเขาไป
นอกจากจะกดแล้วเนี่ยยังตั้งเวลาให้เขาโทรหาเราได้ด้วย โอ้โห
นี่
ตรงนี้นี่ฟีเจอร์เด็ด
นี่
บางทีอยู่กับเพื่อนตั้งเวลาไว้แล้วก็
มากเลย ตั้งเวลาไว้
นี่
แป๊บหนึ่งแฟนโทรมา
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือบอกว่าให้โทรมาทุกๆก่อนนอนกินข้าวก่อนนอนแล้วก็ว่ากันไป
ครับ
แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้วครับสำหรับใครที่อาจจะเป็น กิ๊กหน่อยๆ อย่างผมเนี่ยอยู่บ้านไม่มีเวลาออกไปไหน
นี่นะฮะ
ก็
ครับ
กดหาแฟนนะครับ มีความสุขนะ
อ๋อทุกวันนี้คือนี่คือความสุขของคุณบอมนะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับ เพียงพอแล้วครับ
ครับผม
<laughs> นะครับอ่ะ มาดูแอปตัวต่อไปลองไปเล่นกันดูนะครับ สนุกมากเลยแอปตัวนี้โหลดมาเล่นๆขำๆใช่
คุณแก่กดวางสายได้แล้วนั่นน่ะ
ผมวางแล้ววางไปแล้ว
ครับคุณแก่พอก่อนพอก่อนคุณแก่
ผมไม่
เดี๋ยวหลังรายการหลังรายการ
เดี๋ยวผมไม่ใช่คุณอย่างนั้นคุณจะทำอย่างนี้กับผม
ครับ
มาดูตัวต่อไปเลย แอปนี้โดดข้ามไปอีกหน่อยหนึ่งเรานำเสนอแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันโอ้โหมันโดนใจมากเลย ชื่อว่า Plastic Surgery Simulator
แปลเป็นไทยนิดนึงครับ
ตัวนี้ ตรงชื่อเลยแปลว่าพลาสติกก็คือการทำศัลยกรรมพลาสติกนะครับ
ครับผม
ครับ
Simulator ก็เป็นตัวเสมือน หมายความว่าถ้า
จำลอง
จำลองขึ้นมา สมมุติว่าคุณอู๋อยากไปทำศัลยกรรม
อ่า
แต่เอ๊ะมันจะออกมา
ไม่ต้องไปไกลอ่ะ
คุณบอมดีกว่าคุณบอมหันไปดูกล้อง
หน้าตาดูดีไหม
คุณหันหน้ามาคุณ
สิหันไปมองกล้องเลย
อุ้ย
หันหน้ามา
อ่า
ประเด็นคุณหันหน้ามาดีๆ
นะ สมมติ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณแก่ต่อไปผมอธิบายไปก่อนเรื่อยๆ
ปึ๊บ
สมมติว่าคุณอยากจะทำศัลยกรรม แต่ว่าคุณยังไม่รู้มันจะออกมาเป็นไง ลองใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ถ่ายรูปดูแล้วก็ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมช่วย
ครับ
คุณกดแล้วกัน
ตรงนี้นะ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเลือกแล้วว่าจะทำรูปยังไงเสร็จ สมมติว่าผมต้องการจะขยาย
ครับ
เดี๋ยวนะ ผมจะขยายตา ผมอยากไปทำตาใหญ่ตาผมเล็กไปนิดนึง อุ้ยตาโต big eye ไปผ่าใหญ่นิดนึง
เยอะไปละเยอะไปละ
นี่
เยอะไปละอะดิ
ผมพลาดไปหน่อย
มันกอล คุณเป็นกอลัมเหรอคุณจะเป็นกอลัมเหรอไง
ผมพลาดไปนิดนึงเอาคางยาวอีกนิดนึงน่าจะหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่า
เอาเป็นตัวอย่างไปลองเล่นกันดู พอดีผมหันด้านนี้ไม่ค่อยถนัดนะจอมันเอียงมุม
ผมยุบแก้มคุณ
เลยออกมาดูดีเลยทีเดียว
นะ
ดูหน้าต่อไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
อ่า
โอ้ถ้าหน้าอย่างนี้นี่อาจจะไม่ต้องใช้Honey
อย่างเงี้ย
Is Me แล้วนะครับ
ครับ
ผมขยับหน้าผากคุณหน่อย
อาจจะได้แฟนจริงๆได้นะครับ
อาจจะได้แฟนจริงๆนะครับ
ผมเห็นหน้าผากคุณนิดนึงอะไร
เป็นเอเลี่ยนมาจากดาวไหนก็ไม่ทราบ
อย่างเงี้ยไม่รู้นะครับเอา
นะครับไปลองเล่นกันดูได้สนุกสนานดีทีเดียวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ
ครับ ฟรีไหมครับ
ตัวนี้ฟรีครับ
ฟรีนะครับ
มีทั้งฟรีและเสียเงินต้องบอกนิดนึง
มีฟรีและเสียตังค์นะครับอ่ะตัวต่อไปเรามาดูแอป VLite นะครับสำหรับอาทิตย์นี้แอปใหม่ชื่อว่าแอปตัวนี้ชื่อกาบิ
ครับ กาบีนะ
ผมไม่แน่ใจแปลว่าอะไรนะ แต่ว่า
ครับ
interface มันสวยงามน่าเล่นมากเลยต้องบอกก่อนว่าตัวแอปพลิเคชันนี้เกี่ยวกับ
ครับ
Facebook ของคุณเอง มันเป็นแอปพลิเคชันที่ดึงสถิติ Facebook ของคุณ
ครับ
นะครับออกมา ให้ดูยกตัวอย่างเช่น
อืม
สมมุติว่าคุณอยากทราบว่าเอ๊ะรูปที่เราเคยโพสต์มาทั้งหมดเนี่ยกี่ปีก็ตามที่เคยเล่น Facebook มาเนี่ย
ครับ
ใครรูปไหนเนี่ยที่มีคนกดไลค์มากที่สุด
โอ้โห
มันดึงขึ้นมานะ
ให้
เรา
ครับ
ดูนิดนึง
ไม่มีทางจำได้เลยนะ
ใช่เราไม่มีทางจำได้ยกตัวอย่างเช่นผมกดนะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเลือกรูปนะครับ อันนี้เป็น Account ของคุณแก่หรือเปล่าครับ
ครับผมครับผม
นะครับ คนที่ชอบที่สุดตื่นเต้นมากเลยครับ จะเป็นรูปอะไร
รอแป๊บนึงนะครับมันก็จะทำการ
ครับ
นะครับ
วิ่งนิดนึงดึงข้อมูล
ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะดึงข้อมูลเสร็จแล้วจะมา process อยู่ในเครื่องนะครับ
ครับ
ซึ่งจะไม่ได้ทำงานในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เขาเลยนะครับทีนี้เนี่ยพอข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเรียงด้วย
ครับ
ไม่ใช่เพียงว่าอันดับหนึ่งเท่านั้นเป็นรูปที่มีการไลค์อันดับ
อืม
1 2 3 แล้วคุณสามารถเลือกเงื่อนไขได้
ครับ
เช่นว่า รูปที่ไลค์หรือว่ารูปที่มีคนคอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณยังสามารถดูได้อีกว่า
อืม
ในตัวของ Facebook เองตอนนี้
ครับ
อะไรมันเป็นเทรนด์
ใช่
รูปไหนของเพื่อนคุณหรือว่าใน
อืม
Facebook เนี่ยเป็นกำลังเป็นที่คนไลค์เยอะมาก
เฉพาะของเพื่อนเราด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมเฉพาะของเพื่อนเรา
ของทั้งหมดก็มีครับ
อืมครับ
นะครับ ของเพื่อนก็มีเราใส่เงื่อนไขด้วยผมชอบอันหนึ่งมากเลย
อืม
บอกว่าเพื่อนเราใครที่เป็นโสดบ้าง เลือกดูได้ระหว่างว่าเป็นชายหรือหญิง
ใช่
ก็เราเลือกมาเลยใช่ไหมว่าเพื่อนผู้หญิงของเราคนไหน
ครับ
status เป็นซิงเกิลบ้าง
ใช่ครับ
list มาให้เราหมดเลย
เราก็มาดูได้เลยนะ
ใช่
อาจจะช่วยให้ลดการใช้งาน Honey is Me ไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับ
ใช่ไหมเนี่ย
คุณบอมควรเริ่มใช้ได้แล้วนะครับอันนี้
ผมจริงๆผมก็กดอยู่สักพักนึงแล้วครับคุณดู
ครับ
เนี่ยอย่างภาพเนี้ยอันนี้ผมให้ดูนิด
อ่ะขึ้นมาอย่างครับ
เนี่ยภาพขึ้นมาแล้วนะครับ
นึง
ตัวนี้เนี่ย มันจะ list ขึ้นมานะครับ เป็นเรียงว่าภาพนี้คือไลค์มากที่สุดนะครับ แล้วก็
นี่
ของวันนี้
ไล่ลงไปเรื่อย
ใช่อันนี้คือผมดูจากของเพื่อน
นะครับ
ๆนะครับอันนี้ของเพื่อนๆนะครับ
ว่าเพื่อนผมเนี่ย มีคน
นะครับ นะเราสามารถกดเข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูได้อีกนะครับ
ครับ
ดูได้อีกว่าใครมากดไลค์
อืมครับ
ขึ้น list มาหมดเลยนะครับตรงนี้นะ
ใช่นะครับก็มีมากมายนะครับ
ไปลองเล่นกันดูสำหรับใครที่อยากดู
เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก็จะเจอสาวๆของคุณแก่เต็มไปหมดในนั้น
<laughs> นั่นสิครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
นะครับ
อ๋อ
แล้ว
นะครับ ก็ลองไปลองเล่นกันดูนะครับ ใครที่อยากดูสถิติของ
อืม
Facebook ตัวเองแอปพลิเคชันตัวนี้
ครับผมราคาครับ
นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1 เหรียญนะครับ
30 บาทนะครับน่าเล่นมาก
ครับเท่านั้นเองเล่นสนุกสนาน
เหมาะ
interface สวยงาม
เหมาะกับการที่แบบว่าค้นหาตอนนี้อะไรเอ้ยมีใครกำลังพูดถึงอะไรอยู่สนุกดี
ใช่ครับ อะไร
ครับ
นะครับอืม
ใช่ครับ แล้วคือมันใส่เงื่อนไขได้ครับ มันจะมีให้เลือกเงื่อนไขนะครับ
ครับ
ลองไปเล่นกันดูนะ
อ่าฮะ
มันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเล่น Facebook เลยนะอันนี้
ใช่ครับใช่
ใช่
ครับ
ใช่เป็นการค้นพบนะ discover ต่างๆนะครับสำหรับตัวต่อไปเนี่ยแอปชื่อว่า Flipboard เราเคยนำเสนอไปแล้วตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันอ่านฟีดดังมากเลยนะครับ
ครับ
กราฟิกสวยงามนะครับ เดิมเนี่ยอยู่ใน iOS
ครับผม
เริ่มต้นจากที่บน
ครับผม
iPad ก่อน แล้วก็มาออกใน iPhone นะครับ ตอนนี้เขามาเปิดตัวอยู่ใน Android แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
นะครับ Android เนี่ยก็สามารถลงได้ในทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในแท็บเล็ต
อืม
อืม
นะครับ แต่ว่าลงในแท็บเล็ตอาจจะมียังไม่
ผมเปิดนิดนึง
support เต็มที่แต่ว่าลงเล่น
ครับ
นะ
ได้นะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะเหมือนกันเลย ก็สามารถดูฟีดได้ว่ามี
แป๊บนึงนะฮะ
อะไรบ้างนะครับที่เราสนใจอยากจะอ่าน
มีอะไรกำลังอ่า
ใช่นะครับก็มีเลือกอ่านดูได้นะครับ
ใช่ครับ นะครับ เลือกฟีดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ อ่านข่าวนะครับ ด้วยกราฟิกสวยงามตามที่เคยได้ทราบกันตอนนี้ก็
อืม
ครับ
Android สบายนะ คนที่ใช้ Android
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเขาก็จะมี list มาให้ว่าเรา
ครับ
ใช่
ชอบเรื่องไหนชอบไลฟ์สไตล์ก็จะมี
ครับ
feed ของข่าวเว็บข่าวไลฟ์สไตล์มาให้
ครับ
ชอบรถยนต์ก็มีข่าวรถยนต์
ครับ
ก็แค่เลือกอย่างนั้นปุ๊บมันก็
ครับ
ครับ
จะมี list ออกมาให้หมดเลยว่า
ใช่ครับ
ข่าวที่กำลังน่าสนใจเป็นยังไงแต่ว่า interface แบบ
อืม
Flipboard นะครับน่าจะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ชอบกัน
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย นอกจากการเลือกแล้วคุณยัง add manual ได้ด้วย
อืม
อืม
นะครับก็ไปลองใช้กันดู
อย่างเช่น อย่าง add manual นี่คือ add ยังไงฮะ
สมมุติว่า Twitter Feed
ครับ
อ่าฮะ
สมมุติว่าคุณตาม Twitter Feed ของยกตัวอย่างสมมุติว่าสำนักข่าว CNN
ครับ
อืม
นะครับ คุณก็เข้าไป add Twitter Feed ของสำนักข่าว CNN เข้ามาดูได้ด้วย
ครับ
ครับ
ครับนะครับ
อืม
ตัวนี้
ก็ไปโหลดได้เลยตอนนี้
ไปโหลดได้เลยครับตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเข้ามาถึงช่วงของ แอปสำหรับอาทิตย์นี้
ครับ
อาทิตย์นี้เนี่ยเราภูมิใจมากนิดหนึ่งตอน
ภูมิใจ
เราเตรียมคอนเทนต์ข้างหลังนะครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่พวกเราสามคนไม่เคยรู้จักในโลกนี้มาก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นแอปที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยสารภาพตามตรง
แล้วก็นึกไม่ออกว่าจะใช้ยังไงด้วยนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะใช้ตอนไหนครับ
แต่คนรอบข้างผมใช้กันตรึม
อ่า
ครับ
อ่า
นะครับนี่คือชุดแอปของ
Beauty App ครับ
ครับ
แอปเสริมสวยนั่นเอง
เสริมสวยครับสำหรับแอปแรกเลย InStyle Hair Style Try On for iPad ครับ
ครับ
แอปตัวนี้เนี่ยบอกเลยเราเริ่มจากผมก่อนนะ เราเริ่มจากข้างบนลงมา ผมก่อน
อ่า
ผมเปิดไปหนึ่ง
ผมตัวนี้
อันนี้แนะนำสำหรับจริงๆก็ไม่ใช่แค่สาวๆด้วยนะ
ครับ
คือแนะนำได้หมดเลยแต่สำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยน
อืม
ครับ
ทรงผม
อ่าฮะ
แต่ไม่แน่ใจว่าไปร้านตัดผมเนี่ยจัดออกมาแล้วเราจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ครับ
เข้ากันหน้าเราไหมนะครับตัวนี้เลย
ง่ายๆเลยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราสามารถถ่ายรูปหน้าตัวเราเองก่อนได้นะครับแล้วสามารถเลือกผมคืออย่างนี้
อืม
แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะค่อนข้างดีนิดนึงที่ว่ามันให้เราถ่ายรูปหน้าเสร็จแล้วมันให้เรา
ครับ
detect หน้าเราเอง
ครับ
ว่าหน้าเราเป็นรูปทรงแบบไหน แล้วมันจะบอกมาว่าหน้าคุณเป็นรูปทรงแบบนี้แบบนี้
เอ้า
มีลักษณะคล้ายดาราคนนี้คนนี้
อ่า
แนะนำว่าคุณควรจะใช้ทรงผมแบบนี้แบบนี้แล้วคุณก็ลองเอาผมไปใส่เข้าไปเลือกสีได้
อ่า ครับ
คือคุณจะบอกว่าหน้าเนี้ยเปลี่ยนได้
นะครับ เลือกขนาดได้ หน้าเนี่ยก็คือใส่หน้าเราเอง
เดี๋ยวผมลองใส่หน้าคุณสิ
นะครับ นี่
ใส่ไว้แล้ว
คุณทำ
ผมใส่ไว้แล้วเดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ย
ครับ อันนี้สนุกสนานมาก
นี่ ผมเล่นไปแล้วจริงๆ ผมใส่หน้าตัวเองไว้
ครับ
นะครับคุณลองเอามาเล่นเลยระหว่างเดียว
แต่ว่า เดี๋ยวนะครับ
อันนี้เพิ่งถ่ายวันนี้เลยนะครับยังเป็นเสื้อชมพูอยู่
อันนี้เพิ่งใส่ถ่ายวันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะผมสามารถ
ข้างล่างข้างล่าง
ครับ
เปลี่ยนสีผม
เลือกสไตล์ก่อน ผมเลือกสไตล์
ครับ
hair เอามาใส่ สมมติว่าเอามาใส่อย่างนี้ ผมเลือกแล้ว
อันนี้ก่อนตอนนี้ก่อนเพราะว่า อันนี้เสียตังค์
อ๋ออันนี้ user pick อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ดังนะครับ
อ่ามาแล้ว
นี่ แล้วผมก็สามารถเลือกได้ว่าเนี่ยผมเนี่ยให้ขยายยังไงให้มันฟิตนะครับ
อ่าฮะ
นะฮะให้มันฟิตนะครับ ตัวนี้ อ่ะค่อยๆทำกันไปนะ
ครับ
ลองแอปตัวนี้
ก็
แล้วก็เสร็จแล้วแชร์
ใครอยากลอง
Facebook Twitter ได้เลย ให้เพื่อนได้ดูนะครับ
อ่ารูปนี้คุณบอมก็กดแชร์ไปเลยนะครับอันนี้แหละ
นะครับได้ <laughs> นะครับ อันนี้ไปลองกันดูมาต่อกันเลยที่ต่อไปลงมาหน่อยนี่มาดู
อืม
ครับ
how to do your own cute nails for iOS คือผมต้องอ่านเพราะว่าชื่อแอปยาวมากจริงๆนะครับ
ครับผม
<laughs> ตัวนี้ก็เป็นตามชื่อนะครับ nail ก็คือเล็บนะครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันทำเล็บนะครับ
ครับ อ่าทำผมแล้วทำผมแล้วมาทำเล็บกัน
แอปพลิเคชัน ครับก็มาทำเล็บแอปพลิเคชันทำเล็บตัวนี้เนี่ยมีตัวอย่างวิดีโอสอนการทาเล็บ
อ่าฮะ
ให้เป็นลาย
อ่า
อืม
ต่างๆ คุณผู้หญิงอาจจะไปทำที่ร้านนะ
สุดยอด ครับ
ลายแตงโม ยก <laughs> ตัวอย่างเช่นลายแตงโมมีวิดีโอจาก YouTube มาให้ดูนอกจากวิดีโอแล้วเนี่ยยังมีภาพตัวอย่างภาพด้วย
ครับ
เขาจะมีภาพวิธี
อืม
ภาพลายน่าสนใจต่างๆเผื่อคุณจะเอาไปทำเองนะ
ครับ
คือข้าง
ครับ
A slice of watermelon is always a refreshing
ล่างเนี่ยที่เห็นนะครับ
ครับ
and juicy
อืม
ครับ
treat on a hot summer's day.
ผมลอง skip ไปดูนิดนึงนะครับ
นะครับนี่ตัวนี้
Nails.
อ่า
สอนวิธีทำเลย
ใ
Next, paint your
ว่าต้องทา
ช่
nail two
อย่างไรนะ
อ่
thin
ครับโอ้
ใช
coats of
า
่
โห
fresh pink polish.
นะครับข้างล่างนี่ก็มี feed ดีมากมายนะครับว่า
ขั้นตอนเป๊ะมาก
Wait 10
ทำมียังไงนะ
เลย
seconds and
ครับ
นะครับ
then peel the tape off.
นะ
ดู picture ก็ได้ มี
You will be left with a
ครับ
โอ้ยมีเยอะ มากมายวิธี
clean triangle
มีเยอะเลย
การเลือก
shape.
ครับมีเยอะลองไปดูอ่ะมาดู
นะครับ
Next,
ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เพราะเรายังเหลืออีกหลายแอปนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ชื่อว่า Lancome Makeup for iOS ครับตัวนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันหัดแล้วก็เรียนรู้การแต่งหน้า
ครับ อืม
นะครับ ตัวนี้เนี่ยดีตรงที่ว่ามันนอกจากจะมีวิดีโอให้ดูแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมีภาพหน้าหน้าว่างๆเนี่ยให้เราหัดทาด้วย มันจะ
ใช่ครับ
อ่าครับ
มีตัวอย่างว่าเนี่ยคุณควรจะทำแบบนี้แบบนี้สไตล์แบบนี้มันจะมีสไตล์
ผมให้ดูฟริ้ง
โตเกียวสไตล์นิวยอร์กนะครับเนี่ยแล้วคุณก็สามารถทาตาได้ทาปากได้นะครับ
ครับ อ่า
คุณสามารถ
ค่อยๆทำไปฝึกหัดไป
อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราเชี่ยวชาญนะ
จะใช้สีอะไรอ่ะเราไม่เชี่ยวชาญเลยผมก็พยายามครับพยายามผมไปฝึกมาแล้วล่ะนิดหน่อย
อันนี้ดูคุณแก่ดูฝีมือดูฝีมือ
อ่า
<laughs> คุณแก่เป๊ะมากเลยนะครับเนี่ยปกตินี่ทำบ่อยหรือเปล่าครับ
ดูซะก่อน นี่ นี
นี่เสร็จแล้วใช่
่ ไม่ธรรมดา
โอ้โห
ไหมครับ
ทาอะไรนะทาลิปทาลิปทาลิป
นี่ทาลิปทาลิป
อาทาลิปหน่อยครับ
อ่า
นะครับ
เสร็จ
ตรงนี้ฟีเจอร์เด็ดของมันด้วยความที่เป็นแอปของ
ครับ
Lancome นะครับ
ครับ
พอคุณทาเสร็จหมดแล้วเนี่ย
โอ้เล็บได้ด้วย
ทำได้ด้วย
ได้ครบเลยนะครับ
หมดยังเอ่ย
แต้มไฝด้วยครับ
ไม่ต้องหมดแล้ว
ตรงนี้
ครับ
พอทาเสร็จเนี่ยมันสามารถกดดูได้ว่าเนี่ยคุณใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของลังโคมบ้างที่ใช้ในการทาตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวกดให้ดูนิดนึง
สีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ประเด็นนะครับสมมติกดนี้ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บประเด็นนะครับ
นะครับ
สมมติว่าพอใจละ
ผมต้องดู
นะ
ครับ
พอดี
ประเด็นผมมองหา
มันกลับด้าน
มองไม่เห็น
ปุ่มไม่เจอ ผมต้องหา เป็น
See product see product ครับตรงนี้
see product นี้นะครับเขาจะบอกว่านี่
นะครับ
product ที่คุณต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับก็
เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะครับ อาจจะ
เหมาะกับคนที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วแบบว่าเอ้ยฉันอยากได้แบบเนี้ยนึกไม่ออกว่าใช้อะไรบ้าง
ครับ
ครับ
นะครับโอเคดีเลย
list มาให้ดูเลยว่าเนี่ยทา
ใช่
ใช่
ตาใช้ตัวนี้ลิปสติกใช้ตัวนี้เบอร์นี้อะไร
อืม
นอกจากนั้นยังมีวิดีโอมีอะไรต่างๆนะครับ
นะครับ
มี
ครับ
ให้ดูตัวอย่างด้วยนะครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับสำหรับก็ในเรื่องของแต่งหน้าทำอะไรกันแล้วทำผม
อืม
มีเรื่องแต่งตัวด้วยแถมให้
อืม
ครับ
อ่า
นะ beauty จะสวยได้ก็ต้องมีชุดด้วย
ครับ
ครับ
ชื่อว่า Pose for iOS และ Android นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเกี่ยวกับแฟชั่นโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยคุณเข้ามาในแอปพลิเคชันเนี่ยคุณสมัครเสร็จเนี่ยเขาจะถามรายละเอียดว่าคุณชอบแฟชั่นสไตล์ไหน คุณเป็นเพศอะไรก่อนนะ
ครับ
อืม
แล้วชอบแฟชั่นสไตล์ไหนจะมีคำถามเรื่อยๆถาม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 เรื่อยๆเสร็จ พอทำเสร็จเนี่ย เขาก็จะแนะนำมาว่าคุณควรจะตามคนไหนที่เป็นแฟชั่นสไตล์ที่คุณช่อบนะครับ
ใช
อืมครับ
คุณก็ไปสามารถ follow ได้นะครับคุณก็สามารถถ่ายรูปตัวเองได้ด้วย
ครับ
ให้คนมา follow นะครับคนก็อาจจะคุยว่าเอ๊ะมันเป็นยี่ห้ออะไรแบบไหนเข้าไปคุยกันในเรื่องแฟชั่น
ครับ
ครับ
นะครับสังเกตได้มีเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็มี feed มากมายให้บอกว่าตอนนี้ภาพที่กำลังฮิตอยู่นะครับภาพที่คิดว่าคุณน่าจะชอบอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ ครับ ครับ มันจะนำเสนอมาจากคำถามที่มันถามคุณตอนแรก
ใช่แล้วก็แบบว่าบุคคลที่ควรจะ
ครับ
follow นะครับคือด้วยความที่เป็น
ครับ
social network นั่นเอง
ครับผมตัวนี้ก็ใครที่ชื่นชอบในเรื่องแฟชั่นลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ
อืมครับ อ่า
ครับ
ตัวนี้ทั้ง iOS และ Android นะครับ
นี่แค่น้ำจิ้มของ4แอป
ครับ
Beauty แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีแอปจริงๆอีกไม่แนะนำเพิ่ม
ครับ
ครับ
นะครับแต่ที่
เดี๋ยวรวบรวมมาแนะนำกัน
ใช่
จะพยายามครับ
ใหม่อีกที เดี๋ยวให้ไปฝึกแต่งหน้ากันมาก่อน
พวกเราไม่ค่อย ไปแต่งหน้ากันก่อน
นะ
นะ
ครับ
ครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife ของอาทิตย์นี้นะครับแต่ก่อนจะหมดเวลานะครับเราขอแนะนำนิดหนึ่งว่าติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทางนะครับทาง Twitter @digilifetv ครับผม
ครับ แล้วไปกดไลค์กันที่ Facebook นะครับ ที่ facebook.com/digilifetv ครับ
สามารถดูรายการย้อนหลังนะครับใครดูไม่ทันหรือว่าใครบอกว่าเอ๊ะเนี่ยวันนี้มีการแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลยนะครับอยากแนะนำให้เพื่อนดูต่อนะครับไปดูย้อนหลังกันได้ที่ www.digilife.tv นะครับ
ใช่ครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าประมาณ 4 ทุ่ม 15 กับ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
His and Her Shop Smart 022969933.